สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ตาเล็กเฟอร์ Channel นะครับ Channel ของการแบ่งปันสาระเรียนรู้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมมีสาระดีๆ มานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาคุยมาพูดถึงอุปกรณ์ ยึดจับนะครับ ยึดจับอุปกรณ์นั่นก็คืออุปกรณ์ชิ้นงานสำหรับพี่ช่างทุกคนจะต้องใช้นะครับ หลายๆท่านควรจะมีอย่างยิ่งก็คือเจ้า แคมป์ล็อกนะครับ แคมป์ล็อกก็คืออุปกรณ์ยึด อุปกรณ์ยึดจับนะฮะ อุปกรณ์ตรึงยึดจับ ล็อกให้เข้ากันเพื่อจะต่อชิ้นงาน หรือใดๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าแคมป์ล็อกหรืออุปกรณ์คีมล็อกนั่นเองนะครับ มันจะล็อกกันยังไงทำไมคนหนึ่งเรียกคีม อีกคนหนึ่งเรียกแคมป์ล็อก อีกคนหนึ่งเรียก C clamp อีกคนหนึ่ง F clamp มันต่าง กันยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อข้องใจตรงนี้ และก็บอกต่อเพื่อนๆ ไปในตัวเลย โอเคครับ สำหรับอ่า อ่าอุปกรณ์แคมป์นะฮะ ผมจะเรียกว่าอุปกรณ์แคมป์แล้วกัน อุปกรณ์แคมป์แคมป์ก็การการยึดตรึงยึดติด อ่า ให้อุปกรณ์หรือชิ้นงาน สมมุติว่านี่เป็นเหล็กก็ได้ หรือเป็นไม้ก็ได้ เวลาเราจะตรึง เวลาเราจะเข้างานอะไรแบบนี้ ในกรณีที่เราทำงานคนเดียวนะครับ สำหรับงานที่ไม่หนักมากอะไรอย่างเงี้ย เราทำงานคนเดียวก็อาจจะต้องมีแคมป์มายึดมาติดมาตรึงอะไรในลักษณะ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ งานของเราก็อยู่อยู่ใน อ่าสเปคที่เราต้องการแล้วเราก็จะยึดติดได้ หรือจะตรึงจะไขจะขัดจะตัดจะต่อเข้าไปก็ สุดแล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้นะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึงอันนี้เรา อ่า ชี้แนวแล้วเนาะว่าอุปกรณ์แคมป์มันจะเป็นยังไง อันนี้ที่ผมบอกช้าๆเนิบๆแล้วก็พูดให้เพื่อนๆฟังว่า อันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ช้าๆคืออยากให้เราไปกันช้าๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ คือไม่อยากให้ไปเร็วมาก ผมมั่นใจเลยว่า เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านที่เป็นช่างหรือเก่งๆอยู่แล้วเนี่ยหรือมีความชำนาญในการหรือรู้จักพวกแคมป์ระบบแคมป์กันอยู่แล้วเนี่ยก็ก็คงจะไม่ไม่อยากจะดูอะไรแบบนี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเขารู้แล้ว แต่ด้วย อ่า feeling ของผมเนี่ยตอนนี้คืออยากจะแบ่งปัน sharing ประสบการณ์ หรือจะบอกเล่า เก้าสิบ ว่าอุปกรณ์พวกนี้ใช้อะไรยังไงเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่อ่ายังรู้ไม่หมดหรืออยากจะรู้หรือรู้เป็นบางส่วนนะครับ หรือยังไม่รู้เลย มีความ สนใจใคร่รู้อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือเป็น อ่าเป็นแนวทางของผมเนาะที่อยากจะแบ่งปันความรู้เกร็ด สาระแบบเนี้ยมากกว่าการที่จะมาพูดว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เร็วๆนะเพื่อนๆอันนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่วิธีที่ผมอยากจะทำ อันนี้คืออยากจะแบ่งปันจริงๆ แล้วก็อยากจะ บอกเก้าอ่าบอกเล่า เก้าสิบ ให้เพื่อนๆ ได้ได้รู้แบบช้าๆแน่นๆไปพร้อมๆกันนะครับโอเคครับ เจ้าแคมล็อก ระบบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยผลิตภัณฑ์การใช้ล็อกเนี่ย ผม เอามาไม่หมดจริงๆมันไม่สามารถเอามาหมดเลยมันมีเยอะมากนะครับลักษณะการล็อกเนี่ย วันนี้ผมนำมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชนิดนะครับเท่าที่ผมมีอยู่แปดชนิดนะฮะ อ่าจะแบ่งประเภทออกเป็นลักษณะเป็น F clamp C clamp แล้วก็เป็น clamp แบบอ่าคีมหนีบแล้วก็เป็นอ่าตัวคลิป ล็อกในลักษณะแบบนี้ ก็อยู่ในตระกูล C เหมือนกันแต่ทีนี้เราจะแบ่งประเภทก็คือสองประเภทเป็นวัสดุโลหะ หนึ่งกลุ่มกลุ่มแรกก็คือวัสดุกลุ่มโลหะก็คือเป็นวัสดุ ใช้แคมป์อุปกรณ์ ที่เป็นโลหะจริงๆอ่าอุปกรณ์พวกนี้มันแคมป์ได้ทุกอย่างนะฮะแต่ว่าการใช้งานจริงๆแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอย่างเช่นวัสดุที่เป็นพลาสติก อย่างเช่นแคมป์ลักษณะนี้พลาสติกอย่างนี้เอาไปคีบ เหล็กที่มีอุณหภูมิเกินร้อยองศา รับรองได้เลยว่าแคมป์ได้ยึดจับได้แน่นด้วยแต่ละลายนะครับก็เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการใช้งานไม่ได้บ่งบอกว่ามันเพียงพอนะครับแต่การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์แต่ละชิ้นงานให้เข้ากับประเภทงานนั้นๆต่างหากที่จะทำให้งานเกิดประสิทธิภาพและการเสียหายของวัสดุอุปกรณ์ควบในการใช้งานเนี่ยน้อยและไม่ควรจะเกิดเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะฉะนั้นการทำงานเหล็กหรือทำงานโลหะที่มีการเชื่อมอุณหภูมิสูงๆอะไรอย่างเงี้ยต้องการการยึดติดยึดให้แน่นมากที่สุดก็คือควรจะเป็นอุปกรณ์ในลักษณะเอาอย่างนี้ผมเริ่มต้นที่ อุปกรณ์โลหะก่อนแล้วกัน เจ้าตัวนี้ ที่เพื่อนๆหลายๆท่านชินหน้าคุ้นตากันเขาจะเรียกว่าคีมล็อกใช่ไหมครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เราคุ้นกับเขามาก ลักษณะการล็อกของเขาก็คือ หมุนเข้าไป ปรับ ตามที่เราต้องการ ยึดจับ แล้วก็ปรับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ปรับจน เสียงคลิกอย่างเงี้ยกดคลิกอย่างเงี้ยก็โอเค อ่า การยึดจับก็แน่นพอสมควรการอ้าของปากก็แล้วแต่ขนาดเบอร์และขนาดนิ้วนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า คีมล็อกเพราะลักษณะโครงสร้างเขาเป็นคีมเอาไว้ยึดจับนะครับแต่ปรับได้และก็ล็อกได้เขาเลยเรียกว่าคีมล็อก โอเค ในส่วน จำพวกของโครงสร้าง ที่มันเป็น อุปกรณ์ที่จะแคมป์งานหนักหรืองานที่มีความร้อนก็คือ C clamp ตัวนี้เป็น C C clamp จริงๆสาเหตุที่เขาเรียกว่า C clamp ก็คือเขามีลักษณะเป็นตัว C นะเพื่อนๆนะ โครงสร้างเขามีลักษณะเป็นตัว C ซึ่งการยึด ก็จะเป็นการ ขัน ขันน็อตเข้าไปผมเรียกน็อตอะไรกันง่ายๆนะครับ ลักษณะตัวนี้เข้าไปยึดกับตัวนี้นะครับ ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมแคปให้ดู แคมลักษณะนี้เป็นการแคมเกลียวนะครับ ก็หมุนเกลียวให้ตึง เท่าที่จะตึงได้ แล้วก็ก็จะยึดเกาะยึดติดกันลักษณะนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น original เลยนะ ตัวนี้เป็นเดิมๆเลย ดั้งเดิม เขาใช้กันมานานแล้ว ตัวแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นเก่า แต่ประสิทธิภาพก็ยังสูงเหมือนเดิม โอเค นี่ก็คือ C-Clamp เอาไว้แคมวัสดุอุปกรณ์ที่เป็น อ่า เหล็กหรือไม้ก็ได้ ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมาแคมไม้ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นพลาสติก เอาไปแคมอ่า อ่า ชิ้นงานที่เกิดความร้อนเนี่ย เสียหายแน่นอนนะฮะเพื่อนๆ โอเค แล้วทีนี้ก็มาที่ อ่า อุปกรณ์งานเหล็กอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างจากเพื่อนหน้าตาก็เหมือน ผมจะเรียกว่าแคมปากจิ้งจก หรือบางท่านก็จะเรียกแคมแบบ อ่า ปากนกหรืออะไรก็ตามนะครับ ลักษณะของการแคมของเขาคือ อันนี้เป็นของงานช่างเชื่อมเลยนะครับ เป็นงานเหล็กโดยเฉพาะ เอาไว้กดยึด นะ เอาไว้กดยึดแบบนี้ เวลาเชื่อม เวลาอะไรก็ กดยึด การกดยึดแคมเนี่ยเป็น เป็น เป็นงานลักษณะใกล้เคียงกัน แต่พวกนี้สังเกตไหมเพื่อน สมมติว่าเราว่าเราแคมเรียบร้อยแล้ว มันจะมีตรงกลางบริเวณนี้ไว้ให้เราทำงานเชื่อมได้นะครับ เป็นการแคมเฉพาะจุด ตรงนี้เป็นคีม เป็นคีมล็อกแบบพิเศษของช่างเชื่อมอะนะ เป็นงานเฉพาะทาง แต่จริงๆก็แคมได้ทุกอย่างนั่นแหละ อ่า บริเวณตรงกลาง บริเวณข้างๆเนี้ย เวลายึด ยึด อ่า อย่างเช่นตะแกรงเหล็กฉีก อย่างเช่นพวกตะแกรงต่างๆ หรืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ เวลากดเขาจะตึงลักษณะนี้ แล้วก็เชื่อม เชื่อมตรงกลางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเค นี่ก็คือ แคมอีกแบบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในส่วนของอย่างอื่น ทีนี้ก็ เราอยู่ในส่วนของ ทีนี้กลับมาที่เป็น C clamp แบบคีมล็อก C clamp แบบคีมล็อกนะครับเพื่อนๆ โครงสร้างก็จะเป็นคีมล็อกนะเพื่อนๆดูนะครับ โครงสร้าง body ก็จะเป็น โครงสร้างคีมล็อกเลย แต่ตัวที่จะมา clamp เป็นลักษณะตัว C เหมือนกันกับตัวเดิมเลยนะครับ แต่ว่าใช้กลไกของการล็อก clamp นะครับ เป็นแบบคีมล็อก ก็การทำงานก็มีความคล้ายคลึงกัน กับคีมล็อกนั่นเอง ก็คือการ หมุนปรับ หมุนปรับตามที่เราต้องการ clamp ตัวนี้ระยะ clamp ค่อนข้างมากนะฮะเพื่อน อ่าเดี๋ยวผมใช้สามแผ่นสี่แผ่นได้สบายๆเลยพวกนี้ นะ ตรึงแบบนี้ปุ๊บ เราจะเจาะเราจะยึดหรือจะเป็นงานเหล็กเชื่อมเนี่ยก็ค่อนข้าง ดีพอสมควรเลย ดีมากด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น C-Clamp คีมล็อกนะครับ ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง จับยึดแน่นมากนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น C-Clamp เหมือนกัน แต่เป็น C-Clamp ดี ไอ วาย ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูว่า ลักษณะของโครงสร้างของเขาคล้ายๆกัน แต่ถ้าว่าตัวนี้ผมต้องการให้การจับยึดค่อนข้าง อ่ามากมากกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะประมาณ สาม สามถึงสี่ นิ้ว ตัวนี้จะประมาณ หก นิ้วนะครับ หก เจ็ด นิ้ว คีบ คีบหรือแคมป์งานได้สบายๆ โอเค และทีนี้ก็เปลี่ยนโหมดจาก C Clamp มาเป็น F Clamp นะครับ ทำไมถึงเป็น F Clamp ความพิเศษเจ้า F Clamp ตัวนี้อยู่ที่มันจะมีกลไก ระบบเนี่ยฮะ มันจะมีเดือยเป็นเขี้ยวเดือยอยู่ แล้วก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ความพิเศษของเขาก็คือการเขาสามารถปรับเร็วได้ และแคมป์ ขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะ โอเค ใช่ สิบสอง นิ้วเป็น F Clamp แบบขนาด สิบสอง นิ้ว อ่า ลืมบอกไปว่าขนาดของ F Clamp เนี่ยมีขนาดยาวเป็นฟุตฟุตยาวมากๆเป็นวาเลยก็มีนะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราจะแคมป์ เราจะแคมป์แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ของธรรมดาเลย แคมป์ไม้ จริงๆเอาเป็นเป็นแคมป์พวกนี้เอาใช้งานเหล็กนะครับ งานเหล็ก เวลาเชื่อมเวลาจับยึดอะไรเงี้ย สะดวกมาก เราตรึงมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนะ ปรับเร็วมาแล้วก็ไข ตรึงให้แน่น พอตึงมืออย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วครับเพื่อน ไม่ขยับแล้ว นี่นะครับสำหรับเจ้า F Clamp เวลาจะคลายก็คลายเข้าด้านซ้าย คลายเข้าด้านซ้าย พอเขาหายหายตึงแล้วเนี่ยเราก็กดตัวนี้ดันออกมานะครับ นี่ เป็นลักษณะนี้เลย ส่วนที่มาของโครงสร้างของ F Clamp ทำไมเขาเรียก F Clamp ก็คือ body ของ F Clamp เนี่ย ลักษณะของเขาเหมือนตัว F นะฮะ นี่เลย เพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ ก็ body ลักษณะ F ก็เขาก็เลยเรียก F Clamp ก็เป็น อุปกรณ์ ยึดติดเป็นโครงสร้าง body คล้ายตัว F อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นตัว C ก็เหมือน อุปกรณ์ยึด แคมป์มีลักษณะโครงสร้างเป็น C ก็เลยเรียก C Clamp หรือ F Clamp นะครับ ที่มาที่ไปก็ง่ายๆเลย แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์แคมป์อีกชนิดหนึ่งที่ ค่อนข้างแปลกตาก็คืออุปกรณ์แคมป์ เข้า เก้าสิบ องศา นะครับเป็นอุปกรณ์ยึดแคมป์เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นงานเฉพาะเหมือนกันใช้ทั้ง งานเหล็กและงานไม้ได้เดี๋ยวผมจะลองแคมป์ให้ดู เวลาเข้า สี่สิบห้า แล้วเวลาทำงานคนเดียวนะฮะ ผมจะแคมป์ให้ดู ในกรณีที่จะตัดเหล็กเป็น อ่าเนี่ยครับ ให้เข้าเป็น เก้าสิบ องศาก็ได้แต่ทีนี้เดี๋ยวจะเข้าเป็น สมมติว่าทำงานทำการเชื่อม กลไกก็จะเป็นลักษณะไขเข้าเพื่อจะตรึงแล้วก็เข้าฉากองศาเองนะฮะ ตรึงชิ้นงานให้เข้าไปอยู่ในโครงสร้างของเขาเป็น blocking นะครับตรงนี้แล้วก็อัดเข้าไป หลังจากนี้ก็ไปทำการเชื่อม ทีนี้ก็จะได้ มันก็จะได้ฉากพอดีนะครับเขาเรียกว่าอ่า แคมองศานะครับ เวลาเข้าองศาเวลาทำงานคนเดียวหรือจะตัด สี่สิบห้า องศามาประกบ แล้วก็เอามาชนแบบนี้ก็ให้ได้เป็น เก้าสิบ องศาก็ได้ โอเค ทีนี้ผ่านไปสำหรับเจ้า แคมป์ต่างๆในส่วนของงาน อ่าเป็นงานเหล็กเป็นงานอุปกรณ์ที่แข็งแรงและก็ทนความร้อนนะครับ เรากลับมาตรงที่ อุปกรณ์แคมป์สำหรับงานไม้กันบ้าง นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นโครงสร้างของ น่าเขาเรียก C clamp ก็ได้แต่เป็นแคมป์สำหรับการใช้งานใช้งานไม้นะฮะ ก็เป็นการแคมป์เร็วเหมือนกันตัวนี้เราใช้กด ตึงมาหาชิ้นงานนะครับ ตึงเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ล็อก แบบนี้ได้หรือลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไป เพื่อตึงก็ได้ นะฮะนี่ แคมป์แบบนี้เหมาะสมกับการใช้งานเป็นงานไม้หรือเป็นงานที่มีองค์ไม่ไม่มีความร้อนเกี่ยวข้องนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ หกสิบสามคูณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ผลิตภัณฑ์อิงโคเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแคมป์ยึดเร็วอีกตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับงานไม้เพราะว่าเขาเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวนี้แคมป์ยึด มาสำหรับเจ้า ตัวเล็กตัวนี้ ก็เป็น C clamp เหมือนกัน ปากจิ้งจก ตัวนี้ก็เอาไว้ยึด ตรึงเหมือนกัน ลักษณะแบบนี้เอาไว้ประกอบงานไม้ประกอบเฟอร์นิเจอร์ประกอบ สารพัดประโยชน์นะฮะ ตัวนี้ เห็นแบบนี้ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะเพื่อน ดูดิ แข็งแรงมาก มีสัก สามสี่ ตัวเอาไว้ยึดแคมป์เวลาเราจะเจาะน็อตไขน็อตนะฮะ ค่อนข้างที่จะสะดวกมาก นี่คือ แคมป์ชนิดต่างๆ และ ประโยชน์ของเขาก็คือเวลาเราทำงานคนเดียว ประสิทธิภาพงานก็เหมือนทำงานหลายๆคนเลยนะครับ การปรับยึดตั้งถ่ายระดับ วางระดับหรือจะเจาะยึดตรึงไข มีประโยชน์มากๆสำหรับ พวกแคมป์ต่างๆนะครับ นี่คือข้อดีของ อ่าแคมป์ หรือระบบแคมป์ต่างๆ เพื่อนๆก็เวลาเลือกใช้งานอย่างที่ผม กล่าวไปข้างต้นนะฮะก็ควรจะเลือก แคมป์ที่เหมาะสมกับ เขาเรียกอะไร แคมป์ที่เหมาะสมกับงานที่เราจะทำด้วยเพื่อจะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นใช้เวลาน้อยลงประสิทธิภาพงานดีกว่าเดิมอ่า ย่นระยะเวลาในการทำงานหรือ อ่าไม่ต้องทำงานจำนวนหลายๆคนก็ได้นี่คือข้อดีของเขา ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับงานของเราหรือความถนัดของเราเนี่ยผมว่ามันจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างมากแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกการทำงาน หรือผลิตภัณฑ์ในการอุปกรณ์ของเราเนี่ยเอาไปใช้งานผิดประเภทเนี่ยอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูโอเคสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอุปกรณ์ดีๆเอาไว้ใช้งานในครัวเรือนในบ้านของเราในร้านของเราเนี่ย ก็แนะนำให้เพื่อนๆมองตรง ชิ้นงานของเพื่อนๆมีความกว้างมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างแรกเลยคืออุปกรณ์ที่จะใช้นี่คือเป็นงานอะไรงานเหล็กงานอลูมิเนียมงานที่มีความร้อนสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้แนะนำว่าเป็นเป็นเป็น F clamp เป็น F clamp นะครับงานที่ค่อนข้างที่จะ มีระยะมีความหนาต้องการตึงมากทนความร้อนก็จะใช้เป็น F clamp ที่มีลักษณะเป็นโครงสร้างเป็น body เป็นเหล็กเลยนะครับ อ่าค่อนข้างแข็งแรงทนทานตกจาก ที่สูงลงมาก็ก็ไม่พังแต่จะเสื่อมสภาพพังได้น้อยมาก นอกจากมันแรงจริงๆนะฮะแล้วก็พวก C clamp แบบนี้เอาไว้ยึดตรึงไม้ ตรึงเหล็กงานเชื่อมงานอะไรต่างๆหรือจะเป็นงานช่างนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆนะครับ แล้วอุปกรณ์งานไม้งานอะไรก็ตัวนี้มีทั้ง แบบ ตึงแบบนี้แบบถ่างออกมาด้วยนะครับมันมันหลายสเปคมากค่อนข้างค่อนข้างมีให้เลือกในตลาดค่อนข้างมากอันนี้มันเป็นตัวอย่างเนาะ โอเค ผมหวังว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการเลือกใช้วัสดุแคมป์เป็นอุปกรณ์ภายในบ้านของเราอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะเพื่อนๆนะเลือกของดีมาใช้ ใช้กันยาวๆ เลือกของที่ ไม่ค่อยดี อ่าเป็นเกรดรองลงมาก็จะมีปัญหาบ่อยๆ ซ่อมบ่อยๆ พังชำรุดเสียหาย ก็ทำให้เรา fail ในการทำงานนะครับ โอเค ขอให้เพื่อนๆเลือกใช้ชิ้นงานให้มีประโยชน์กันแล้วกันสำหรับวันนี้การ present ในส่วนของ งานแคมป์ต่างๆ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ มีสาระที่เพื่อนๆต้องการ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้ากับสาระดีๆ See you.